กองทุนแม่ของแผ่นดินมีที่มาอย่างไร ตอบมีที่มามาจากเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2546 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จแปรพระราชฐานเพื่อทรงงานและเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด 2 ได้ขอพระราชทานพระราชโอกาสนำกลุ่มมวลชนราษฎรอาสาป้องกันยาเสพติดเข้าเฝ้าถวายการแสดงละครหน้าพระที่นั่งโดยเป็นการแสดงที่สื่อให้เห็นถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยใช้สันติวิธีคือการให้อภัยผู้ค้าผู้เสพและปฏิญาณตนเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดพระองค์จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้กับเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดต่อมาจึงได้หารือกันกับแกนนำภาคประชาชนนำเงินดังกล่าวมาเป็นทุนตั้งต้นและสำนักงานนำงบประมาณมาสมทบเรียกว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินและเรียกชื่อหมู่บ้านและชุมชนที่ได้รับของกองทุนว่าหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน